แล้วคนอื่นเนี่ยบางคนก็เป็นศาล เอ่อ มาจากศาลต่าง ต้องไปเช็กว่า คือในนั้นเนี่ยมันจะมีผสมกันระหว่างรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์ แล้วผมอยากฟังมาก ๆ คือผมอยากจะ นพดล เทพพิทักษ์ ถ้าผมจำไม่ผิด นพดล เทพพิทักษ์เป็นทูตมาเกาะ เดี๋ยวนะ กลัวผิดเหมือนกันมาพูดไปพูดมาเดี๋ยวกู ข ขยายความโง่มาแป๊บนะ ขอดูนิดหนึ่ง นพดล เทพพิทักษ์ นพดล นพดล เทพพิทักษ์ นพดล เอ่อ เทพพิทักษ์ เอ่อ ใช่ ชัวร์ ปึ้ง อ่า รับรองไม่ผิด เพราะว่าอ่านไปอ่านมาแล้วงง คือนพดล เทพพิทักษ์เนี่ยเป็น เป็นทูตเก่านะครับ มาจากกระทรวงต่างประเทศแน่ ๆ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นทูตที่ไหนบ้าง เดี๋ยวขอดูเลยแล้วกัน นพดล เทพพิทักษ์ เกิด สองสี่เก้าเก้า เป็นนักการทูตนะครับ เชี่ยวชาญความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เคยดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก อธิบดีกรมเอเชียใต้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะ เขาอยู่กรมเอเชียตะวันออก กรมเอเชียใต้ เอเชียตะวันออก เอ่อ เอเชียตะวันออกกลางนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมมั่ว ๆ เอาใหม่ นพดลเป็นนักการทูต เคยเป็น เคยเป็นรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก แล้วก็ขึ้นไปเป็นอธิบดีกรมเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง และแอฟริกา คือ คือไอ้กรมเอเชียใต้เนี่ย คำว่าเอเชียใต้เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจนะครับ อ่า เดี๋ยวพูดงี้เหมือนไปสั่งสอนเกินไป เอเชียใต้มันหมายถึงพวกอินเดียนะนึกออกไหม
อืม
บังคลาเทศ อันนั้น แถว ๆ นั้นน่ะ อินเดีย คือพวก
ปากีสถาน
เออ เนี่ย ไอ้พวกที่แบบเราเรียกว่า South South Asian น่ะนะครับ คือ แล้วก็ตะวันออกกลาง แล้วก็แอฟริกา คือไอ้กรมเนี่ยเป็นกรมที่ดูแบบค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะกว้างอะนะครับ คือเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาแยกเป็นเอเชียตะวันออกนะครับ อันนี้คือกรมหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือกรมเอเชียใต้ แต่กรมเอเชียใต้เนี่ยมันจะดูแลตะวันออกกลางและดูแลแอฟริกาด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เคยเป็นรองปลัดกระทรวงต่างประเทศ เป็นเอกอัครราชทูตประจำหลายประเทศนะครับ
อืม
โอเค เพราะฉะนั้นตัวของ ตัวของเทพ นพดล เทพพิทักษ์เนี่ยเป็นนักการทูต ผมเลยอยากรู้ว่า ผมอยากฟังนพดลถามแพทองธารมาก มาก มาก ๆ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  นพดลเนี่ยจบรัฐศาสตร์จากจุฬานะครับ จบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่เขารุ่นพี่แก่กว่าผมนานมากนะครับ แล้วเขาไปเรียนต่อโทที่ เอ่อ Northern Illinois นะครับ เอ่อ ที่เขาได้ทุน Fulbright นะครับ เขาได้ทุน Fulbright ไป ไปเรียนนะครับ เขาได้ Fulbright ปี ไม่รู้ว่า คือ คือรุ่นเขาอะเป็นรุ่นแก่กว่าผมหลายปีไม่ทันกันหรอกครับ นะครับ ทีนี้ผมอยากฟังนพดลถามแพทองธารเรื่องเกี่ยวกับการทูตมาก เป็นหนึ่งคนที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้และอยากฟังมาก ๆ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  ส่วน นครินทร์นี่ผมเฉย ๆ ว่ะ ผม ผมไม่ค่อยอะไรกับเขามากเท่าไรนะครับ ไม่ได้บอกเขาไม่เก่งนะ เขา เขาก็โอเค แต่ว่าก็ ก็ ม ผม คือผมไม่ได้ ไม่ได้มองนครินทร์อะไร อะไรมากนัก แต่ที่ผมอยากมองอีกฝั่งก็คือพวก เอ่อ อาจารย์อะไร อ่า ที่เป็น ที่เป็นนักกฎหมายอะ จิรนิติอะไรอะ ที่ ขอโทษนะจำชื่อได้ไม่หมด ขี้เกียจจำช่างแม่งเถอะนะ คือ คือผมอยากฟังคนเหล่าเนี้ยบางคนถามแพทองธารมากว่า จะเอายังไง ถามยังไง แล้วก็ เอ่อ เรื่องเนี้ยผมว่าน่าสนใจว่าแพทองธารจะตอบอะไรนะครับ เอ่อ So far เอ่อ ส่วนมีคนถามว่าแล้วอะไร ฉัตรชัยบางชวด อะไรเงี้ย จะไปตอบอะไร เออ ก็มีคนมาถามผมว่า
อยู่ที่ศาลจะถามอะไร
เออ เหลิม เหรอ เขามีคนถามว่า "เฮ้ย เฉลิมชัย แล้วฉัตรชัยจะไปตอบอะไร?" เอ่อ เพราะฉัตรชัยเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับแพทองธารตอนสมัยอะไร
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเลย
ด ทั้งหลาย แล้วก็เราก็ไม่เห็นฉัตรชัยเขาไปอะไรกับแพทอง เราบอกว่าไม่รู้ภาพเราไม่เห็นนะ แต่ผมไม่รู้ลึก ๆ เขามีอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ คือถ้าผมถามว่า ถ้าสมมุติศาลจะไปถามฉัตรชัยเรื่องแพทองธารสนทนากับฮุนเซน
ไม่เกี่ยว
ถามอะไรว่า เออ เขาก็บอกกูไม่ได้ฟัง กูไม่ได้อยู่ด้วยนั้น กูก็รู้เหมือนพวกมึงแหละ กูก็มาอ่านจากข่าวจากพวกมึงแหละ เพราะกูไม่ได้คุยกับเขา แต่ถามผมนะ ผมคิดว่าถ้าสมมุติฉัตรชัยจะโดนถามเนี่ย น่าจะเป็นประเด็นว่าสิ่งที่แพทองธารพูดเนี่ย มันกระทบกับความมั่นคงของประเทศตรงไหน
อืม
เพราะฉัตรชัยเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ พูดง่าย ๆ คือตอนนี้เขาเป็นเบอร์ เบอร์ หนึ่ง ของสภาความมั่นคง ใช่ไหมครับ อืม เพราะฉะนั้น คือถ้าสมมุติศาลไปถามเขาเรื่องเกี่ยวกับบทสนทนากับแพทองธารกับไอ้ฮุนเซนเนี่ย แล้วมาถาม ผมว่า ถ้าผมเป็นฉัตรชัยผมจะตอบไม่รู้อะ กูก็ฟังข่าวอะ กูก็ไม่ได้อยู่วันที่เขาคุยกัน ไม่รู้อะ แต่ถ้าบอกว่าประโยคเนี้ยมันทำให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศอย่างไร หรือว่าภาพรวมของการเจรจาครั้งเนี้ย ฉัตรชัยมองว่ามันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศหรือไม่ อะไรประมาณเนี้ย ผมว่าอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจว่ะ เออ อันเนี้ยเลยทำให้ผมอะเกิดอาการ ไม่รู้นะ เดี๋ยวกูดูก่อน กูอาจจะร้อนรน กูอาจจะไปที่ศาลเองว่ะน้า เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไป
วันนี้นะ
เออ เดี๋ยวผมอาจจะไปเอง
เราจะไม่เข้าเหรอ
ป๊า เข้าสิน้า แต่ว่า
ไปฟังไม่เสร็จ